คุณแม่ครับคุณแม่เจ้าบ่าวครับท่าน คุณแม่ไม่ได้ถืออ้าวฝ่ายเจ้าบ่าว ฝ่ายเจ้าบ่าวช่วยถือหน่อย อ่าคุณคุณลุงอยู่ข้างขวาครับคุณลุงถือขันหมาก คุณแม่อยู่ทางซ้ายของเจ้าบ่าวกล้วยอ้อยอยู่ทางซ้ายสุดครับกล้วยอ้อยอยู่ซ้ายสุดนะครับ อ่าการยิงอยู่ข้างหลังยิงข้างหลังเจ้าบ่าว คุณแม่อยู่ข้างนี้ครับท่านทางซ้าย อ่าแล้วเงินจ่ายประตูเงินประตูทองใครถือ อ่ะโอเคครับคุณลุงก็ได้ อ่า ต่อด้วยนะครับ พานเงินพานทองพานแหวนเรียงเลยครับสามสามพานเลยครับ อันนี้นะพานเงินพานทองพานแหวนทางนี้ครับทางนี้ครับมาเรียงเลยครับท่านครับท่านครับพานเงินพานทองพานแหวนท่านเรียงสามสามกันเลยครับท่าน อ่า แล้วก็ อ่ะท่านท่านยืนท่านยืนอ่าครับโอเคโอเคอ่า พานพานทองมั่น พานเงินสินสอดยืนนะครับ อ่าอ่าแล้วพานขันมาค่ะขันขันมาขันขันมายืนนี่ครับท่าน ใครใครจะถือขันครับ อ่าท่านถือขันมา อ่าโอเคครับอ่ะอายืนคู่กันครับท่าน อ่าแล้วก็ขนมมงคลเก้าอย่างอ่าท่านยืนนี่เลยท่านยืนกับเด็กเลย ขนมมงคลเก้าอย่างนะครับ อ่าขนมโกนะอ่าได้ครับอ่าขนมขนับครับขอขนมประดับมาก่อนครับอ่าขนมมาก่อน ไม่รู้นะนี่นี่ครับนี่นะขนมขนับ มาครับมาครับ อ่าขนมมาก่อนขนมมาก่อนอ่าขนมมงคลมาก่อน อ่า ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะครับขนมเปี๊ยะ อ่าคู่กัน อ่าเสร็จแล้วก็ของคาวหมูงอหมูนอนตอง อ่าต่อด้วยผลไม้กล้วยก่อนกล้วยกล้วยพานกล้วยพานครับกล้วยพานเชิญครับอ่ากล้วยพานอ่าเชิญกล้วยพานครับ อ่าแล้วก็มะพร้าวแล้วก็ส้มโอ แล้วก็กล้วยกล้วยต้นอ้อย